สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่3นะครับเราไปดูสรุป ของกลุ่มต่างๆกันเลยครับ เริ่มจากกลุ่ม A นะครับกาตาร์ชนะคูเวตไป3-0นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งอัฟกานิสถานเสมอกับอินเดียไป0-0ครับ กลุ่ม B ญี่ปุ่นชนะเกาหลีเหนือ 1-0 นะครับ คู่นี้เรามาโฟกัสกันสักนิดนึงนะครับเกาหลีเหนือครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับ เพราะว่า ประเทศเขาเนี่ยไม่มีบอลลีกไม่มีบอลอาชีพเหมือนประเทศอื่นนะครับ แล้วก็ ร่างกายก็ยังแข็งแรง แล้วก็เล่นฟุตบอลเก่งกาจเหลือเกินนะครับสู้กับญี่ปุ่นได้แบบสูสีเลยทีเดียวครับ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่าครับคือใช้จังหวะฟุตบอลสุดเส้นแล้วก็ cut back กลับมา แล้วก็ให้ตัวเพื่อนศูนย์หน้าครับยิงประตู คล้ายๆกับว่า เหมือนที่เกาหลีครับ ยิงประตูไทยในลูกแรกครับ ก็คือให้สุดเส้นหลังแล้ว cut back กลับมา แล้วก็ให้ศูนย์หน้าส่วนหนึ่งยิงประตูครับ แบบนี้นะครับ ญี่ปุ่นเขาก็เป็นบอลที่พัฒนาเนาะ ก็ได้ประตูเร็วนะครับ ในนาทีที่2จาก จังหวะที่ริสึโดอันนะครับ cut back มาให้อาโอทานากะตายบอลเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นประตูชัยให้ญี่ปุ่นชนะเกาหลีเหนือในเกมนี้นะครับ1-0ก็ขอชมเชยเกาหลีเหนือนะครับสู้ได้ดีทีเดียวครับ อาจจะได้เข้ารอบต่อไปด้วยแหละอาจจะเป็นที่2นะครับผม สู้ๆครับเกาหลีเหนือประเด็นของบอลคู่นี้ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือมันยังไม่จบแค่นั้นครับคุณผู้ชม เมื่อนัดที่2ยังตกลงกันไม่ได้ครับ ว่าจะไปเล่นที่สนามกลางที่ไหน เพราะว่าทางเกาหลีเหนือ เขาก็บอกว่าไม่สามารถจะเล่นที่สนามในกรุงเปียงยางประเทศเขาได้ แล้วก็มีแหล่งข่าวนะครับ ได้อ้างคำพูดถึงเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือว่า พวกเขาถามในช่วงพักครึ่งว่าเราสามารถจัดการแข่งขันในญี่ปุ่นได้หรือไม่ โดย โคโซทาชิมะหัวหน้าสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นกล่าวหลังจากทั้งสองทีม พบกันในรอบคัดเลือกครั้งแรกที่โตเกียวซึ่งเจ้าบ้านชนะ 1-0 ผมบอกพวกเขาว่ามันกระทันหันมากและผมไม่สามารถตอบพวกเขาได้ทันที สื่อญี่ปุ่นอ้างคำพูดของทาชิมะนะครับ ผมก็บอกพวกเขาว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 วันในการตอบ ผมบอกพวกเขาว่ามันยาก ในการแข่งขัน ที่เปียงยางจะเป็นเกมแรกในเกาหลีเหนือสำหรับทีมชายของญี่ปุ่น นับตั้งแต่ปี 2011 และเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติที่เกิดขึ้นได้ยากในเกาหลีเหนือ เมื่อต้นสัปดาห์นี้กระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับก็ได้เตือนแฟนฟุตบอลอย่าพยายามเดินทางไปชมการแข่งขันในเกาหลีเหนือ อย่างไรก็ตามเดือนที่ผ่านมาเกมเพลย์ออฟเพื่อชิงตั๋วลุยศึกโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ของทีมฟุตบอลหญิงญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือนั้นต้องย้ายไป จากกรุงเปียงยางไปเตะที่ซาอุดิอาระเบียแทนนะครับ ทั้งนี้บทลงโทษที่หนักที่สุดของ AFC ก็คือการปรับแพ้หรือปรับตกรอบทันทีขณะเดียวกันหากมองในโปรแกรมการคัดเลือกเกาหลีเหนือยังเหลือเกมเล่นในบ้านอีก3นัดด้วยกัน ก็ ไม่รู้จะตอบไง ฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเกาหลีเหนือนะครับกับปัญหา ไม่รู้เหตุผลจนใดแต่แหล่งข่าวก็อ้างถึงการติดโรคระบาดในญี่ปุ่นนะครับ มันก็ เหมือนกับ โยนกันไปโยนกันมาแบบนี้นะครับญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือโอ้ปวดหัวครับคุณผู้ชม อีกคู่หนึ่งเมียนมาเสมอกับซีเรีย1-1นะครับคู่นี้ ผลผลิตไทยลีกครับ มองวินนะครับ จากลำพูนวอริเออร์โชว์ฟอร์มได้ดีเลยครับ ทำให้เมียนมาเสมอกับซีเรีย ไป1-1กลุ่ม C เกาหลีใต้เสมอไทย1-1ครับ ก็ซนเฮืองมิน ยิงนำไปก่อนนะครับ แล้วไทยมาตามตีเสมอได้จากสุพนัทเหมือนตาครับสิงคโปร์เสมอจีน2-2ครับ เกมนี้ถือว่าพลิกล็อกจริงนะครับคุณผู้ชมจีนนำไปก่อนถึง 2-0 นะครับแต่ว่าสิงคโปร์ไม่ยอมแพ้ครับไล่ตีเสมอเป็น 2-2 แฟนบอลเฮกันลั่นสนามเลยนะครับ กลุ่ม D โอมานชนะมาเลเซีย 2-0 คอมเมนต์มาเลเซียก็ถือว่ามาเต็มเหมือนกันนะครับบอกว่า เชื่อแล้วว่าไทยเก่งจริงเสมอโอมานได้ 0-0 เมื่อครั้งเอเชียนคัพครับแล้วก็ไต้หวัน แพ้คีร์กิสถาน 0-2 ครับ กลุ่ม E ฮ่องกงแพ้อุซเบกิสถาน 0-2 อุซเบกิสถานก็ถือว่ายังเป็นของจริงในเอเชียนะครับผมนะมีโอกาสไม่น้อยทีเดียวที่จะผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกหนนี้นะครับ อิหร่านถล่มเติร์กเมนิสถาน 5-0 ครับ กลุ่ม F อิรักชนะ ฟิลิปปินส์ 1-0 ก็คู่นี้ถือว่าไม่พลิกล็อกอะไรนะครับ ทำให้อิรักยังนำเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิม อินโดนีเซียนะครับชนะ เวียดนาม 1-0 คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามถือว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับนึกว่า ทีมของเรานั้นแข่งกับ ทวีปยุโรปยังไงอย่าง นั้นเลย
Oh my god.
ถือว่า คอมเมนต์จัดเต็มกันนะแฟนบอลเวียดนาม กลุ่ม J ครับซาอุดิอาระเบีย ชนะทาจิกิสถาน 1-0 นะครับ แล้วก็ปากีสถานแพ้จอร์แดน รองแชมป์เอเชียนคัพ 0-3 กลุ่ม H UAE ชนะเยเมน 2-1 UAE ก็ถือว่า โชว์ฟอร์มได้ดีครับเพราะว่า ใช้ตัวโอนสัญชาติบราซิลมาตั้งหลายคนนะครับ เนปาล แพ้บาเรน 0-5 ครับ กลุ่ม I ออสเตรเลีย ชนะ เลบานอน 2-0 ออสเตรเลียก็ใช้กลุ่มผู้เล่นจากยุโรปแทบจะทั้งทีมเลยนะครับ ก็เอาชนะเลบานอนได้ไม่ยากนะครับในบ้าน ปาเลสไตน์ ชนะบังคลาเทศ 5-0 กลุ่มคู่นี้ก็ไม่พลิกล็อกอะไรนะครับคุณผู้ชมสรุปตารางคะแนนหลังจากผ่านครึ่งทาง3นัดแล้วนะครับกลุ่ม A อันดับ1กาตาร์ มี9แต้มอันดับ2อินเดียมี4แต้มอันดับ3คูเวตมี3แต้ม อันดับ4อัฟกานิสถานมี1แต้ม กลุ่ม B อันดับ1ญี่ปุ่นมี9แต้มอันดับ2ซีเรียมี4แต้ม อันดับ3เกาหลีเหนือมี3แต้มอันดับ4พม่ามี1แต้ม กลุ่ม C อันดับ 1 เกาหลีใต้มี 7 แต้ม อันดับ 2 ไทยมี 4 แต้ม อันดับ 3 จีนมี 4 แต้ม อันดับ 4 สิงคโปร์มี 1 แต้ม กลุ่ม D อันดับ 1 โอมานมี 6 แต้ม อันดับ 2 คีร์กิสถานมี 6 แต้ม อันดับ 3 มาเลเซียมี 6 แต้ม อันดับ 4 จีนไทเปมี 0 แต้ม กลุ่ม E อันดับ 1 อิหร่านมี 7 แต้ม อันดับ 2 อุซเบกิสถานมี 7 แต้ม อันดับ 3 ฮ่องกงมี 1 แต้ม อันดับ 4 เติร์กเมนิสถานมี 1 แต้ม กลุ่ม F อันดับ 1 อิรักมี 9 แต้ม อันดับ 2 อินโดนีเซียมี 4 แต้ม อันดับ 3 เวียดนามมี 3 แต้ม และอันดับ 4 ฟิลิปปินส์มี 1 แต้ม กลุ่ม G อันดับ 1 ซาอุดิอาระเบียมี 9 แต้ม อันดับ 2 ทาจิกิสถานมี 4 แต้ม อันดับ 3 จอร์แดนมี 4 แต้ม อันดับ 4 ปากีสถานยังไม่มีแต้ม กลุ่ม H อันดับ 1 UAE มี 9 แต้ม อันดับ 2 บาห์เรนมี 6 แต้ม อันดับ 3 เยเมนมี 3 แต้ม อันดับ 4 เนปาลยังไม่มีแต้ม กลุ่ม I อันดับ 1 ออสเตรเลียมี 9 แต้ม อันดับ 2 ปาเลสไตน์มี 4 แต้ม อันดับ 3 เลบานอนมี 2 แต้ม อันดับ 4 บังกลาเทศมี 1 แต้ม ปิดท้ายกันที่ความพร้อมทีมชาติไทย U23 ที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนัดที่ 2 พบกับทีมชาติจอร์แดนนะครับ ที่สนามอัลฟาเตสเตเดียม ประเทศซาอุดิอาระเบียในคืนวันที่ 23 มีนาคมในเวลาเที่ยงคืน ตามเวลาประเทศไทยนะครับ และถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและช่อง PG Sport YouTube ครับสำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยเน้นไปที่การแก้ไขข้อบกพร่องในเรื่องของเกมรุกครับ และก่อนการฝึกซ้อมณัชชา พรหมสมบูรณ์กองกลางทีมชาติไทย U23 ก็ได้กล่าวว่า ทีมเราก็ทำงานหนักครับ เพื่อจะแก้ไขปัญหาเกมรุก และเกมรับให้แน่นหนากว่าเดิมด้วย การเจอกับจอร์แดนพวกเขาเป็นทีมที่ดีตัวใหญ่แข็งแกร่ง และมีความเร็ว เราก็ต้องหาข้อผิดพลาดและช่วยกันแก้และช่วยกันเล่น เกมนี้พวกเราก็อยากจะเอาชนะ ต้องพยายามช่วยกันเล่น ช่วยกันให้เต็มที่สำหรับสภาพร่างกายก็มีอาการล้าบ้าง แต่ก็ต้องพักผ่อนรับประทานอาหารให้ดี ฟื้นฟูร่างกายให้พร้อม ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจทีมชาติไทย U23 ด้วยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับข่าวสารฟุตบอลวันนี้ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ